ปุุุ๊ไล่เด uh, ็ดเด็ดเด็ดเลงมาเลยพี่น้อง้ยอุ้ยปลาคือหลายแะลงชิลงหลีเหาอยู่บนออกใพี่น้องนาโดนเมืองเดิมมันจะมีอยู่ปะ หน่ามันไหลบรท่านพี่น้องผ่ากลางมาเลยวู้ยคลีดูดูดูดไปดีจ้าพี่น้องยามต้นรอบสองพี่น้องน้าม,มันเริ่มมาแห้งแล้วไม่เช้านี้น้าบรท่านแห้งพี่น้อง มาตอนนี้น้ำเริ่มแห้งเลยพี่น้องมาเบิ่งไน้นี่น้ำนี่น้ำจะท่วมเลยพี่น้องน้ำเริ่มร้ายแล้วมาลุ้นกันว่าสีมีหรือบ่มีนะพี่น้องเนาะยามโตอุอ๊ยอะะอกมาถีกยามโตรอ,อบสองพี่น้องตอนนี้กับฝนก็เริ่มตกนักแล้วพี่น้องเ,อ,เนนะอ้ยพวกเรายฝนน่ะอุ้ยอุ้ยระดับสองพี่น้องว้าวมันสิบเต้นบ่เอย อพี่น้องรอบสองมารุนกันว่ารอบสองสิได้บอเพราะว่าน้ามันเริ่มมาเมื่อเร้านี่น้าบัค่อยไลยพี่น้องรอบสองอาจสิเต็มแล้วรอบจนแรกนะพี่น้องเมื่อเร้านี่นะยังอยู่ลุ่มปูมาบานนี้พี่น้องสะบัดไววเท้านะมาไว้กับไววเท่จนเต็มเลยเนี่ว้ามาลุนกันพี่น้องว้าวมีอีปูด้วย อัดหมัดดีๆเด้อไปเลือกออกก่อนิได้ยแจ็คตพี่น้องอึบาคออีปูไตอีปูบ้าคอพี่น้องยามรอบสองพี่น้องเพราะว่าน้ามันฮะกระเริ่มมารอบสองรอบสามนี่กระซิบได้อยู่ดอกพี่น้องเพราะว่ารอบแรกน้ามันฮะยังน้อย รอบมีกระซิไล่เติมพี่แจ็คโตขาบรรุนกันพี่นอ้อง<า>มีแต่ปากขอดน่อยพี่นอ้องแง่หน้าบนะเจ้าไหลทั้งหนามันยุคอีพอไหลยุเอามันกำลัเปเต็มอยู่ทั้งหนาพล่อวะใครออกแน่เออเอาเพี้ยันออกสีเบิง่ง ได้ร้ายบ่เฮ้ยให้ออกเลยให้กระปุกนะคอลืมเอาขู่มาสิไดเอเอาไปใส่กันอยู่ที่ยังอีแลวเนาะนี่นนนนเนาะหนึ่งตัวสองตัวเออวันนี้แล้วคอยสีเอาขึ้นไปใส่กุน,น้าหมูมันสองตัว ามตัวโทรหาตะวันตะวันไออึกคันหนึบออกใจมบนห็นกับปู่ให้ใต้ออกนะปู่ดิสร้างสวนคนอ่ะตายมืออันนี้ยามตนวรอบสองน้อพี่น้องก็ได้ซ้ำนี่นแหละขนาหน้าฮากกมาผัวฟุฝนฮากกระตุกวางเสาตอนนี้กบับบรรยากาศดีดีพี่น้องเนยฟ้นอ่ะ ฝนเริ่มตกแล้วตอนนี้เป็นเวลาอ่ะเก้าโมงพี่น้องเก้าโมงไปนะเก้าเลยเก้าเลยไร้โมงกับว้ย<ด>วัเก<ด>้าโมงนะเมื่อ <c oughs> ไหร่ <c oughs> lọc nhìn bom mì pala ốc lên kếp ốc lên khoai ya hồi nào <laughs> nào đi nhăng nắng bọc ăn nè ba noi ไปชิเมือกแล้วมาหนักอีกดิพี่น้องน่าได้อยู่ดีเห็นว่ากระไดพ,พี่นอลล้องหมูได้ไลยห้าได้พอกินกับดีใจเลยพี่น้องเลยห้ <c oughs> องหน้ามันหักกลับมาพี่น้องเบื่งบรรยากาศอัดไปไหนเ้ยดูผล ฝนน่ะบวชในถ้ำท,ท่าว่าเศร้าเลยนะพี่น้องแบบว่าตกตลอดเวลาฝนน่ะมวกเนี่ยเฮ้ยจะเบิ่งไอเฟลแล้วนั่งเฝ้าเ,าเลยคุณแล้วหอดบวชคืนเที่ยงนั่งขาเอาปลาหนักสับัดไว้เห็นเนาะมือยาวเนี่ยยังบวชมีนะอืมเออเอเอ,เอเบิกหนักพวกเนี่ยพี่น้อง ฝนฝนแห้งๆนะพี่น้องเออตาไปลุนกันว่ารอบสามจะได้หรือไม่ได้ตอนนี้รอบสองพี่น้องรอบสองก็ได้้ายเติบยีปูก็ได้ลายเติบพี่น้องไม่แนนฝนนะไม่ทำาทามว่าจะหยุดเลยฝนน่ะ จะไปไปฮะเราเก็บกระปูกระปูก็ลายลายพี่น้องเจี๊ยไปให้อันอาละกินเอาไปหาาให้อาน้ำแล้วก็เอ้าโอ้ยอะไรเนี่ยมันเกิดเร็วมากตกปลอกลงเลยไปห้ามขืนเถืงพี่น้องเอากระปูไปไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไปเมาสิไปเอากระถังเอาพี่น้องเอ้อเอยไล่เติบพี่น้องเอ้ยใครกลัวบม กดื่มกันมาจอบเอาอยู่นี่แหละกระเจ้าแหงปุ๊เลาะอ,อยู่พี่น้องก็ถ้าโอโตนกระเจ้าได้ขึ้นอึดมาตกน้ำน้ำไหลทางพี่น้องเอ้ยบรรยากาศจะทงไฮทงหน้านี่ของเทาดีค่ะเชียร์ไปค้งไว้ งางาเปื่อนบ้าเลยพี่น้องเปียกบ้าเลสายสะไห้ค่ะน้ำเต็มหายเต็มคันพี่น้อง,งเอ้ยฝนเดือดไอ้นาอย่างงี้บอกมาเบิงง่วนเราอยู่บ้ายังไม่ออกหน้าเลยอ้าเหม่นวกกันคันถึงอย่าเฝ้าไล่ตาเด้อพี่น้องเด้อ ีน่น้ำนะบรรยากะาอุ้ยพี่น้องอย่าเฝ้าเเบื่อเลยพี่น้องเด้อส่วนนี้กับฝนตกกระถ่ายน้ำฝนน้ำอันนี้แหละพี่น้องเฮ้ยอย่าเฝ้าไล่ตากันเด้อมวยมมพายจับเคาะหายพี่น้องนะเอากระชืครั้งไว้นี่แหละพี่น้องเอาสิแยกกันกับปูครับอันนี้นี่อันนี้เอากระชืไวน้นี่เดี๋ยวมันสิตายนะพี่น้องไปเหาสิเอากระปูไปไว้ ปูกับหอยตบพี่น้องสอ,อนบรรยากาศเดบรอบสองก็ได้อยู่พี่น้องยามกระปูก็ได้ไล่เติบพี่นอ้อง บรรยากาศโคตรดีแล้วพี่น้องฝนตกลินไปปล่อยอันนี้ไม่ลินแล้วอันนี้เยอะมากฝนตกแห้งแล้วพี่น้องเลยตอนนี้ฮาก็ยังอยู่ให้อยูน่นาอยู่พี่น้องยังไม่ได้เมืออยู่เก้าม่วงปลายเดี๋ยวก้มุ่วงครึ่งเดี๋ยวยังไม่ได้กินข่าอยู่ได้พี่น้องยังถ่าอันยามดียามโตนี่พี่น้อง,พองเพราะว่าทานฮาเมือนะมันกัดสิบุมี่พะย,ยามเมนบอกพี่น้องย่านย่านอันเพราะว่านะมันหากระเลิบมาแห้งน,นะ อย่ามันขาดเขาก็จอบเบึงเ็นบอกบางอย่างนี้นะยามยามตอนเศร้าประมาณแปดโมงบ่แล้วก็มายามอีกประมาณรอบสองประมาณเก้าโมงพี่น้องเต็มแล้วขี้เหื่อร้ายแล้วกันปลาก็ะได้ร้ายเติบพี่น้องได้อยู่ประมาณสิบกว่าตัวกูเลยหนักตัวหน่อยนะพี่น้องแต่กระปูก็ได้ร้ายเติบพี่น้องสิภาพพี่น้องมาเบ่งบรรยากาศก,ก่อนเนอ ย่พาพ่อเบื่อเด้อตอนนี้กําลัางอัปเดตตอนนี้กําลัางฝนตกแห้งละพี่น้องว่างเมื่อเช้านี้ฝนลิ้นไปปล่อยที่ซื้อบ้านนี้เริ่มลิ้นแห้งละพี่น้องทุกในผู้ตอนนี้กำลน,น้ำลายละพี่น้องน้ำอ่างอยู่ยุ้กในผู้น้ำร่นละพี่น้องเพราะว่าน,าน,น้ำตอนนี้กระซิไหลลงพี่ละกะันมันกระซิไหลออกทางพุ่นแล้วมันกระซิไปอ่าลงหลี่เฮ้านะพี่น้อง หน่ามันไหลบบทันมันก็นออกไหลไปแล้วนี่นเนยลยโตกฝนตกพี่นอ้องฝนตกแล้วถะาพายว่าสิไปหาเก็บกระปูพี่น้องมันหักมันบ่มีไผจับมันบ่มีไผไปตะก้อ,กองนห้พี่นอ้องโอ้ยต้องฟ่าไซกับบอมาซะโอ้ยห,อ <laughs> อหิวเข่าเด้อเมริเซียแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้วหิวข้าว ถาไปรุ่นตอนที่สามกันพี่น้องวัดสิได้ร้ายหรือได้หน่อยนะพี่น้องคลิปนี้กัษย์สะใภ้กัตตูไปก่อนเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลายให้คลิปตัวตไปในเด้อพี่น้องเด้อพบกันในคลิปหน้าเด้อจ้าเพราะว่าตอนนี้ฝนลมแห้งเลยพี่น้องอย่างโทรศัพท์เปียกจิได้ปิดเลยก่อนพี่น้องพบกันใาคลิปหน้าจ้า